แล้วก็เดินทางมาด้วยกันจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆฮะ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ อยู่ด้วยกันไปจนแบบ ไปให้ไกลที่สุดละกัน ก็ขอบคุณฮะ อย่าเล่นตัวเองค่ะ ขอร้องแบบจริงๆเฮ้ยไม่ อันนี้ไม่เล่นตัวเองนะ คือมันยาวขึ้นจริงเว้ย แบบว่าหน้ามันเรียวอะ หน้ามันเรียวขึ้นอะ แต่ว่าเราเราภูมิใจไง เราภูมิใจในความหน้าเรียวของเราใช่ป่ะ เก่งมากครับเพื่อนที่ขยันเข้าฟิตเนส คุณก็ขยันเข้านะ คุณสโล ผมเห็นคุณเหงื่อออกเต็มไปเลยใช่ไหม เหงื่อออกเต็มเลย ไปถึงร้อย ฟีน ฟีนตื่นลูก ฟีน เอาสองร้อยเคก่อนฟีน ร้อยเอ็มเลยเหรอ ไม่อยากอยู่แล้ว <laughs> ไหมครับ ไม่ได้ครับ บังคับทุกคนอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ รอดูซีรีส์อยู่นะคะ เนี่ยครับผมก็รออยู่นะครับ สี่ทุ่มครึ่งเรามีนัดกันนะ อี พี สิบเอ็ด นะ เรามาเล่นเทรนกัน หน้าเรียวหรือหน้ารักคะ ก็ว่าไป ทำไมหน้าเรียวคะ เอาจริงๆไหมคือ เราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากหน้ากลมแบบ ให้มันไม่ไม่ยาวอ่ะ แต่แบบสุดท้ายแล้ว เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ภูมิใจ คลินิกเสริมความงามรอคุณอยู่ ผมกะจะไปเติมล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ เจ็ดปีแล้วนะจบ อยู่กันเป็นนานๆครับ อยู่กันเป็นนานๆนะ อยู่กันเป็นนานๆ กดเปิดช่องแล้วค่ะ เยี่ยมมากนะครับทุกคน ใครดู ใครอยู่ที่บ้านสะดวกดูสดก็ดูสดนะครับ ใครไม่สะดวกดูสดดูผ่าน สาม plus ได้นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะ เรามาเล่นแฮชแท็กกัน แอบหลงรัก อี พี สิบเอ็ด นะจ๊ะ จะรอตอนนี้จบก่อน อ๋อ ชอบดูแบบว่ายาวๆใช่ไหมได้นะ ใครไม่สะดวกก็ แต่อยากให้ดูสดก่อน ถือว่าเป็นออเดิร์ฟแล้วกัน แล้วก็เราไปต่อ uncut กันแบบ เพราะว่า uncut ก็จะมีซีนเพิ่มขึ้นมาเยอะไง ถือว่าเราดูเรียกน้ำย่อยไปก่อนนะ นะครับ Hola te amo Hola อยากให้ทุกวันเป็นวันศุกร์ ผมก็อยากให้ทุกวันเป็นวันศุกร์ นอกจาก นอกจากจะเป็นวันหยุดแล้ว แล้วก็เราจะเป็นวันที่แอบหลงรักเดอะซีรีส์ของเราฉายนะครับ ขนุนสวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้รับบทบาทเป็นสกายเลยนะครับ เพราะว่าใส่เสื้อสีแดงมาเลยนะครับ นะ ฮัลโหล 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 everybody ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ ดูสด ดูย้อนหลังทั้งสองเลยเก่งมากนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ แอบหลงรักมีสิบสี่ อี พี ครับทุกคนแอบหลงรักของเรามีสิบสี่ อี พี นะครับ น้องครีมสวัสดีนะจ๊ะอันนี้พี่สกายจะจบเสียงนางอีกไหมคะแซวเหรอ Little พีพายแซวเหรอ ฮะ พี่รู้ไหมพี่หล่อแบบตะโกน ขอบคุณครับ I miss you so much. I like your hair today. Thank you. Why are you so handsome? มีใครอยากฟังเพลงไหม เออมีใครอยากฟังเพลงไหมก่อนที่เราจะไปเล่นเทนกันไหมผม อยู่อีกสักประมาณยี่สิบนาทีเลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ อยู่ด้วยกันก่อนนะครับยังผมเพิ่งขึ้นนะฮะยังไม่ได้รีบไปนะฮะ น้องคิมเอายัง คุณเตรียมมุกอะไรกันมาแกล้งผมอีกแล้วปะเนี่ย Hi from Cambodia. Hi from Philippines. Hi Hi from Indonesia. Hi Hi from Thailand. ถ้าพี่อ่านเม้นหนูหนูจะวิ่งรอบสนามฟุตบอลสิบรอบเอ๊ะพี่อ่านผิดหรือเปล่า สนามฟุตบอลสิบรอบเลยเหรอ ใช่ไหม สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดไป อย่าพูดว่าอยู่กี่นาทีอย่าพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนะฮะ แฟนไปไหนคุณแฟนเขา คุณแฟนเขาเล่นบาสอะดิครับ ช่วงนี้เขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วเขาก็ ขยันเล่นบาสเพราะว่าอยู่นู่นมาเขาบอกว่าเขากินเยอะมากนะครับ เขาต้องลดน้ำหนักอยากดูซีรีส์แล้วอยากดูเหมือนกันครับใกล้แล้วนะทุกคน ก็ดูนี่ไงผมก็ขึ้นมาดูผมก่อนแล้วก็ดูซีรีส์ต่อเลยเป็นไง ถ้าพี่อ่านเม้นหนูพี่เก่ง <laughs> แค่นั้นแหละเย่ Hi from Laos สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณแฟนเขารีทวีตอยู่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ Wi-Fi ฉันเป็นอะไร ขอเพลงขอโทษได้ไหมของของพี่โดมจารุวัฒน์ใช่ไหม เฮ้ยเพลงนี้ดรอปสายกีตาร์ แย่ว่ะเสียใจว่ะ จุดอ่อน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ถ้าว่าไปห้าทุ่มเลยได้ไหมนั่นน่ะดิ ถ้าพี่อ่านเม้นต์หนูหนูจะอยู่กับพี่ตลอดไป พิมพ์แบบเนี้ยมาเยอะแล้ว พิมพ์มาเยอะแล้วแบบเนี้ยเราเล่นเราเล่น แหมเช็คทวิตใหญ่เลยนะ เราไม่ต้องเช็คหรอกเพราะว่าเราเห็น noti เขาขึ้นข้างบนแล้ว เรา I love you acting thank you Hi from Honduras I love you พี่เฮงบอกฝันดีหน่อยงาครับ ฝันดี ฝันดีไม่ได้ต้องฝันดีหลังแอบหลงรักจบ ต้องรอดูแอบหลงรักก่อนทุกคน อย่าเพิ่งนอนนะ วันนี้วันหยุดเรานอนดึกได้ ไม่เป็นไร ไม่สัญญาแต่แต่จะทำให้เห็นว่าอยู่ด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าพี่เฮงอ่านเม้นต์หนูหนูจะอยู่กับพี่เฮงตลอดไปค่ะ สาธุ อ่านเม้นต์เราเราจะอยู่กับพ่อจนพ่อเอาแล้วถ้าเราเป็นเลิกเป็นนักแสดงก็จะไม่อยู่กับเราแล้วใช่ไหมแต่เราไม่เลิกหรอก จุดแข็งคือหล่อจุดอ่อนคือมีแฟนแล้ว Can speak English a little bit. I can speak a, a little bit. รอดูผลงานตลอดไปนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ พี่เฮงหนูอยากให้มีละครคู่กับพี่เซอร์ไพรส์สักเรื่องต้องขอใครครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ขอพี่เชน ขอพี่เชน ต้องไปขอพี่เชน ฮิโรโซ Hi from Thailand. Your hair is so cute. ซีรีส์แอบหลงรักของเรา on ทุกวันศุกร์ตอนห้าทุ่มนะครับ เดินทางมาถึง อี พี สิบเอ็ด แล้วในค่ำคืนนี้นะครับ เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะ อีก สี่ อี พี รวมคืนนี้ด้วยอีก สี่ อี พี ซีรีส์ของเราจะจบแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครเพิ่งมาเริ่มดูก็ไม่เป็นไรยังทันนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังก่อน ตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบ เลยได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับ แล้วก็มาดูสดพร้อมกันคืนนี้ คืนนี้ คืนนี้ดูสดนะครับ อยากให้ดูกันเพราะว่าจะจบแล้วนะ อีก สี่ อี พี สุดท้ายนะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หุยคุณ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น สวัสดีครับ หุยมาถึงก็ฉีดยากันเลยเหรอ อยากขึ้นไหมครับ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น คุณ คุณพร้อมขึ้นไหมฮะ เดี๋ยวนะ เราฉีดยากันเองนะ คุณพี่บิลลี่ เลิกหล่อได้แล้ว ขึ้นไหม ขึ้นไลฟ์ไหม เดี๋ยวนะ เรา พี่เฮง พี่วิลลี่มา ใช่ใช่ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น มา และ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น อยู่ไหมอะขึ้นไหมพี่ลี่ Are you ready or you ทำอะไรอยู่หรือเปล่า นี่คุณบิลลี่เขาก็วอร์มรอปั่นเทรนแล้วนะครับ เขาวอร์มนิ้วรอ สี่ทุ่มครึ่งเมื่อไหร่เราจะเห็นทวิตเตอร์ของคุณบิลลี่เป็นทวิตแรกนะครับผมเชื่อเลย เขาเป็น พี อาร์ ประจำค่ายเรา ยังไม่ได้อาบน้ำเลย อ๋อ โอเคงั้นไม่เป็นไรครับพี่ รีบอาบนะ คุณคุณจะเสียตำแหน่ง พี อาร์ อันดับหนึ่งไม่ได้นะคุณบิลลี่ คุณทันไหมเนี่ย นี่สี่ทุ่มครึ่งผมคาดหวังที่จะเห็นทวิตเตอร์ของคุณเป็นทวิตแรก เป็นทวิตแรกนะครับ อย่าให้ผมผิดหวังนะครับ นิวจะล็อก มีใครทวิตทันพี่บิลลี่ไหมอะ มีไหมในเนี้ยมีไหม <laughs> เจอกันในทวิตนะทุกคน เจอพี่บิลลี่ได้ในทวิตเตอร์เลยนะครับ ตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งพี่แกสตาร์ทแน่นอนนะฮะ ใครอยากแซวพี่เหนือหรือว่าอยากแซวพี่บิลลี่อะไรก็สี่ทุ่มครึ่งนะครับ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น รอคุณอยู่ พี่ลิลลี่ เย้ <laughs> ก็คุณเป็น พี อาร์ ประจำ Idol Factory ไง ผมก็ต้องขายของ นะ จากกัน พี่ลี่รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวปั่นไม่ทัน นี่พี่พี่จะอาบทันเหรอเนี่ย ไม่ได้นะพี่ผม ผมคาดหวังนะ ถ้าสี่ทุ่มครึ่งผมไม่เห็น ผมว่าพี่ปั่นทวิตก่อนพี่ค่อยไปอาบน้ำด้วยพี่ปั่นก่อนพี่ดูซีรีส์ก่อนแล้วพี่ค่อยอาบ โอเคปะ ใช่ไหม นี่เป็นไง มีคนถามว่า coffee or me ด้วย coffee or me <laughs> ไปแล้วมั้งคุณคุณบิลลี่น่าจะวิ่งไปอาบน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยว เขาต้องส่งงานต่อ Please don't finish please พี่บิลลี่ยังอยู่ไหมวันนี้พี่เห็นเขาจะมีทำงานแล้วนะ คือผมมาติดไลฟ์ของเมื่อวานอยู่ด้วยนะครับ มาขอบคุณ มากราบงามๆที่ตักคนละหนึ่งทีผ่านไลฟ์นี้ ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่ อยู่ด้วยกันมาจนถึง หนึ่งร้อยเค นะ ขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ อาบน้ำตีหนึ่งอย่างงี้เอ้ามันก็เรื่องปกตินะ มัน ปกติอยู่นะอาบน้ำตีหนึ่ง แล้วเราก็ไปนอนอีกที เราอาบน้ำเสร็จอาบน้ำตีหนึ่งใช่ไหม uncut ก็ลงพอดี เราดู uncut เสร็จ เราค่อยนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เราหยุด เออ ฮะ ไปภูเก็ตไม่ได้ถ้าทันจะแว้นไปส่ง สนามบินนะโอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับร้องไห้และพี่ไม่อ่านเมนข้ามใครไปขอประทานอภัยด้วยนะฮะ สวัสดีค่ะที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าคะ สลับแอคมาหรอสลับแอคมาใช่ไหมล่ะเรารู้ทันนะ สรุปคือมาเล่นกี่ทุ่มก็คือถ้าดูสดนะครับห้าทุ่ม ห้าทุ่มตรงอาจจะเลทนิดหน่อยจากคุณกิตินะครับแต่ห้าทุ่มที่ช่องสามนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกดู ทางทีวีก็ สาม plus นะครับแอปพลิเคชัน สาม plus เลยนะฮะได้แล้วก็ย้อนหลังเนี่ยจะลงต่อจากตอนที่ซีรีส์สดจบ เลยนะครับสำหรับวันเนี้ย เราจะเป็นวิดีโอ premiere ดูพร้อมกันในในในเบรกแรกนะครับแล้วก็พอเบรกแรกจบเนี่ยอีกสามเบรกก็จะลงทยอยตามต่อมาเลยนะครับในคืนนี้นะ คือเรียกได้ว่าดูสดเสร็จปุ๊บก็คือดูย้อนหลังได้เลยดูดูเวอร์ชัน uncut ได้เลยทันทีนะครับ ร้องไห้แล้วพี่ไม่อ่านเม้นหนู อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง รอดูจนง่วงแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งง่วงครับทุกคนถ้าใครง่วงสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวไปป่วนกันใน Twitter นะครับไปพูดคุยกับนักแสดงของพวกเราได้นะฮะความรู้ทันว่าสลับแอค เก่งปะล่ะ พี่อย่าเมินหนูสิไม่เมินครับไม่เมินนะได้โปรดยิ้ม ติดคุณกิตติ เราต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้คุณกิตติเขาจะเขาจะปราณีเราหรือไม่หรือเปล่านะฮะบางวันเขาก็ เขาก็ขอเราแค่ห้านาทีบางวันก็มีสิบห้านาทีก็มีแต่ว่าก็ อารมณ์อร่วยกันนะครับนิดนึง ถือว่ายังไงเราก็ได้ดูอยู่แล้วนะครับ มิงกะลาบะมิงกะลาบะ อ่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ เราจะขอบตาดำไปด้วยกันนอนไม่เคยพอตั้งแต่ตามแอบหลงรัก พี่เฮง พี่เซอร์ไพรส์ทำหนูหลงรักมากเลยขอบคุณนะครับคุณบิลลี่เขาน่าจะไปเตรียมตัวแล้วฮะเพราะว่า เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งพี่บิลลี่จะต้อง start position พี อาร์ ประจำค่ายนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเจ้าสวัสดีทุกคนนะครับ พี่คิดว่าคุณกิติเขาเหนื่อยไหม เอาจริงๆเราแซวเขาเล่นนะโอล่าโอล่าโอล่าแฮ่แฮ่ซ้อมมาดีโอล่า สักเพลงไหมวันนี้ น่าสนใจนะครับน่าสนใจสักเพลง อืมอืมอืม Your favorite color is red. Yep. ถ้าพี่เฮงไม่อ่านเม้นต์เราจะหนีไปนอนเลยครับ อ้าวคุณคุณอบไลฟ์อยู่เหรอ ใช่เหรอ เอ้าไม่รู้ ไม่เคยปั่นเทรนทันพี่บิลลี่เลยค่ะ นั่นคือความในใจที่ผมอัดอั้นเสมอมาไม่ว่าผมจะดับโพสต์ไว้เยอะแค่ไหน ผมก็ต้องพ่ายแพ้แต่คุณ บี บี ไอ แอล หนึ่ง วาย พี เอ็น นะครับ โอ้โหแบบ สุดปังมาก ต้องยอมเขาจริงๆนะคนนี้ ปั่นวันเกิดฉันปีนี้ไปพังๆก่อนค่ะ น่ารักมากนะครับ ใครยังไม่ฟังในนี้ใครยังไม่ได้ฟังนะครับ ไปฟังกันด้วยนะครับ เพลง cover เพลงแรกของผมไปฟังกันเยอะๆนะครับ จะได้มีเพลงต่อไปออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คุณพี่ใช้เน็ตอะไรคะ จะดูไอ้ก่อนเนี่ยพี่ save live ไหมจะได้หยุดอัดจอ อัดต่อไปเลยครับ เราต้องอัด เราต้องไม่ย่อท้อ <laughs> มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า มาแล้วลูกจ๋า ใครที่ถามหาเขาอยู่นะครับ เขามาแล้ว เขามาแล้วนะครับ ขึ้นมาเร็ว มีคนถามหาคุณตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยยังไม่เจ็บเหรอ
อ่าแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เสียงดังมากเลย
ความลูก ความลูกเลือกฟิลเตอร์อยู่
เอ้ยทำไมเสียงมันดังอย่างนี้
ได้ยินไหม
ได้ยินแป๊บหนึ่ง
รอ เราให้ลูกเราเลือกฟิลเตอร์แป๊บนึงนะ ยังไม่กลับอีกหรอ เมื่อไหร่จะกลับ เสียงตอนที่ชอบมาก ดูดิ ทุกคนดูดิ เขาขึ้นมาแล้วเขาก็มาไลฟ์ยั่วคนลดน้ำหนักอย่างเรา วิชัยสนใจปะครับ วิชัย วิชัยแซ่ป้าน มาให้หมด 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 ทำไมกล้าม ใหญ่ ครับน้องๆ เดี๋ยวชม ดุยไม่อ่อนโยนเลยอ่ะเดี๋ยวนี้กล้ามใหญ่อ่ะน่ากลัวพระเจ้า
ผมไปอาบน้ำก่อนครับพี่ชาย
เอาละครับ เด็กต่อคนอยู่ เราแล้ว
มีตาได้ไหม อ๋อ
เหมือนเลี้ยงลูกปะ เหมือนเลี้ยงเด็กสองปะ พวกคุณพร้อมสำหรับสี่ทุ่มครึ่งนี้หรือยังครับ
ฮะ
พร้อมหรือยังครับสี่ทุ่มครึ่ง
พร้อมแล้วกินขนมรอแล้ว ไอติม
ใช่
วิชา
บัวลอยอร่อยมาก
สวัสดีครับพี่เซอร์ไพรส์พี่เฮงครับผมผมแวะมาทักทายเดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีไปอาบน้ำเนี่ยแหละครับผมคิดถึงพี่พี่พี่ไพกลับมาแล้ว
คุณเพิ่ง คุณ คุณเพิ่งอาบน้ำเสร็จไม่ใช่หรอ
ยังครับผมกำลังจะไปอาบน้ำผมเพิ่งใส่เสื้อกลับคืนเลยเมื่อกี้
อ๋อ กำลังจะไปอาบ
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณไม่ต้อง
คุณ
ไม่ต้องอาบหรอก
อะไรนะ
เนี่ยแหละเราเราไปกันเราดูเราแอบหลงรักก่อนแล้วเราคุณอาบน้ำไง
เราสะอาดจากภายในใช่ไหม
ใช่ ถ้าใจอาบ
ไป ไม่ต้องพูด
อันนี้ บัวลอยอันนี้สุกหรือเปล่าเอางี้ก่อนบัวลอยอันเนี้ย
บัวลอยไข่แข็ง
พี่ไพ ตอนพี่ไพไม่อยู่พี่เฮงซ่ามากเลยครับ
เองเหรอ
ฟ้องครับ ฟ้องฟ้องครับ
โอ้
ไม่ต้องเอาของฝาก
โอ้
ไม่ต้องเอาของ
พี่พี่
โอ
ฝาก
เฮงขิงพี่เฮงบอกว่าพี่ไผ่ก็ถูกไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุมโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฟ้องฟ้องครับพี่ไผ่
้ ผมรายงานตลอดผมทำอะไรผมรายงาน ผมไม่เคย เป็นเด็กเกเรไม่มีหรอก
ใส่ซื่อเลยครับ
วิชัยอ่านไม่ทันแล้วจริงเนี่ยค่อยอ่าน อาบทีเดียว
เหลือกี่นาทีแล้วอ่ะเฮ้ยเหลือหกนาทีพี่เฮงผมอ่ะอืม ตาหลองตองแต่ง <laughs> พี่ไผ่ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับผมผมอยู่นี่
จะสนุกไหมอ่ะ
สนุกฮะอ้วนขึ้นเลยฮะ
ได้ยินพี่เฮงบ่นทุกวันเลย
อะไรนะ
พี่เฮง เป็นกำลังใจให้นะผมขอไปอาบน้ำก่อนสู้ๆ
ลูก
เสียงมันดังอ่ะ
พี่เฮงไผ่
หนูอยู่ไหนเนี่ยลูกหนูยังไม่กลับเลยไปอาบน้ำเหรอวิไปแล้วเหรอ
จ้าครับเจอกันครับ
เพิ่งเล่นบาสเสร็จ
ไปครับ
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจสู้ๆนะพี่ไผ่เออใช่พี่ไผ่เจโยเจอกัน
เดี๋ยวรีบขับรถกลับบ้านก่อนนะ
เอาคือไปกันหมดเลยเหรอได้
เดี๋ยวก็รีบขับรถกลับบ้านก่อนนะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวเจอกันในทวิตเดี๋ยวเจอกันในทวิต
สุด ท้าย ไม่เหลือใครเลย เอาดีพี่ไพไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบขับรถกลับบ้านก่อนเดี๋ยวปั่นเนตไม่ทัน
ได้ได้โอเคขับรถดีไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆขับ
อันนั้นเครื่องบินหรือเปล่าพี่ค่อยๆขับเด้อ
ไพ่ไพ่ไพ่กระตุกใช่ไหมเฮ้ยวิชา
เอง
ไม่ต้องไม่ต้องอาบแล้วไม่ทันแล้วจริง
อีกห้านาทีคือเราต้องปล่อยเราต้องให้ทุกคนเขาได้แบบไปปั่นเทรนนะเราต้องแบบให้เวลาเตรียมตัวของทุกคน ใช่ไหม
อ๋อคุณเดี๋ยวคุณส่งคุณบิลลี่มาก่อนใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวพี่บิลลี่เดี๋ยวแป๊บเดียวเลยผมโทรกิ้งเดียวกิ้งเดียวเลย
คนไม่คนนั้นก็คือเพิ่งเพิ่งออกจากไลฟ์ผมเมื่อกี้ก่อนคุณเข้ามาเหมือนกันแล้วบอกว่าไปอาบน้ำแป๊บ <laughs> ไม่ทัน
พี่บิลลี่เพิ่งไปเหรอ
เพิ่งไปเฉียดกันแบบ
เอา
นิดเดียวเลย
ลุงอ๋อนี่ไงผมนิดเดียวเกือบจะแบบ ไม่ได้อาบแล้ว คือฝากกะเวลาสองขึ้น
อาบ รีบไปอาบ รีบไปอาบก่อนไหม
ทันใช่ปะ
รีบไปอาบ
เจอกัน
ทันทันถ้าใจเราทัน
พี่เฮงเองดึงดึงคนไว้แล้วก็ชวนทุกคนไปปั่นเทรนนะทุบฟับทุบฟับเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยวผมดึงให้ก่อนเดี๋ยวผมดึงให้ก่อน
ดึงดึงดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนเข้าไปเทรนเลยนะ เจอกันครับพี่ชายเสียเสีย
เจอกันครับเสีย
เจอกัน เอาเจอกันครับ
นะครับ
ขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ตรงนี้ได้ปะชอบ วิชัยเป็นเด็กหนึ่งขวบนะฮะตัดผมมาใหม่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นในไลฟ์เรามัน ฮัลโหล ยังอยู่กันไหมครับ 안녕하세요 안녕 ไฮ ทำไมไม่อาบน้ำเด็กพวกนี้ ยังอยู่กันไหมฮะรีบผมไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคนหรือว่า ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วใช่ไหมหรือว่า ฮัลโหล อยู่กันไหมฮะ คุยกันได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ Hola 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 คิดว่าไพ่ขับรถกี่วิถึงบ้าน ไพ่อ่ะเตือนหลายรอบแล้วว่าอย่าขับรถเร็วแต่ว่ามันดึกแล้วน่าจะรถไม่ติดนะครับ ไพ่ชอบถือถือมือถือด้วย เป็นห่วง ถึงเวลาอันสมควร เราไปเจอกันใน Twitter นะทุกคนสี่ นะยังไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับที่พา ไอ จี ของผม ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเค นะครับอยากให้ทุกคน อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็เอ็นดูผมไปนานๆนะครับถ้าว่างผมจะ พยายามหาเวลามาไลฟ์คุยกับทุกคนอาจจะเล่นกีตงเล่นกีตาร์ให้ฟังกันนะครับยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยแต่ว่าคืนนี้ เรามีภารกิจร่วมกันก่อนก็คือเนี่ยเราไปเริ่มเล่นเทรนด์กันนะครับ เจอกันใน Twitter นะครับทุกคนแล้วก็คืนนี้นะครับ อี พี สิบเอ็ด แล้วนะครับสำหรับแอบหลงรักเดอะซีรีส์ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับวันนี้นะครับมีดู